เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
ทีเดียวเลย
อ่า
เฮ้ยเริ่มแล้วเว้ยเริ่มพอได้เว้ย
เอิญขึ้นก่อนนะ
ใช่เฮียระวังมือ
อืมเอิญขึ้นก่อนนะ
น่ะ
มันต้องฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเดี๋ยว
เดี๋ยวรอเขาจอดนิ่งๆก่อน
ชื่อ
ก็เป็น
ระวังนิ้วระวังนิ้วระวังนิ้ว
อ่า
ระวังนะไม่ได้นะ
ค่ะ
อันตรายนะบอกให้นะ ต้องเตือนกันเลย
อ่าใช่
พอโดนไปแล้วไม่สนุก
ใช่ มันก็จะเหมือนการ์ตูนอีก
อ๋อนี่อาหารนี่ใช่ไหมขอบคุณครับพี่
อ๋อ
เดี๋ยวต้องไปให้ตรงบริเวณนู้น
อ๋อ
อืมอ๋อที่คน
จะปลาเยอะ
ตรงที่นกอยู่นั่นเหรอครับอ๋อ
เห็นที่มันยื่นไปตรงนั้นนะ
แต่ที่ออกห้ามตกปลานั่นน่ะเขต ไปเราไปไหว้พระก่อนไหม
ใช่ว่าตรงไหนอะ เหนื่อย
อืม
เดี๋ยวผมพาไปทางโบสถ์เดี๋ยว
ได้ครับเดี๋ยวมัด
ฟักข้าว อยากลอง
นี่ ที่ฝัดข้าวเคยเห็นไหม
อืม
อืมไม่เคยฮะอ๋อนี่เหรอ
ใช่ อ๋อนี่เมื่อกี้ไงที่บอกว่าเป็นที่วิทย์น้ำ
ที่ฝัด ไม่ใช่
หรือว่าอ๋อไม่ใช่
อันนี้ที่ฝัดข้าว
อืม
ที่วิทน้ำมันอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเขาเก็บแล้ว
อืม
อ๋อ
อันนี้ก็คือ
เอาข้าวมาสีเหรอหรือว่า
เนี่ย นี่ ถ้าเราอยู่ท้องนามันจะขึ้นข้าวเป็นต้นใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เกี่ยว
อืม
อืม
มันก็จะมีรวงข้าวติดอยู่กับเม็ดข้าว
ครับ
พอรวงข้าวติดอยู่กับเม็ดข้าวเนี่ยเขาก็ให้ปลาย่ำ
อืม
เคยทานไหม
เคยเห็นนะ
ทานแล้วก็เอานั่นน่ะ มันก็ยังมีเหมือนกับ
อ๋อ
นี่เหมือนกับเราทำ ถั่วลิสงอะ
ครับ
ค่ะ
ต้องทำไง
อ๋อ
เหมือนร่อนมันให้มัน
นั่นก็เหมือนกันลักษณะ
อ๋อแล้วก็มาไว้ข้างบนใส่ไปตรงนี้
ใส่ไปแล้วคราวนี้ข้าวที่มันหนักมันก็ลงล่างไอ้ส่วนที่
อ่า
มันเป็นนั่นมันก็ฟุ้ง
อ๋อ
ไป
ก็ตีออกมาทางนี้
ครับ
อ๋อ
อ่า
อืม
โอ้นี่รุ่น
ใช่
อาหารที่มันอยู่ได้เพราะไม่สักนะ
โอ้โห
<laughs>
แล้วนี่ถ้าเป็นข้างฝาบ้านสมัยก่อน
อืม
ที่เขาเรียกบานเซียม
ครับ
เคยได้ยินไหมบานเซียมบาน
ใช่ เลยค่ะ
ไม่เคยได้ยินเลย
มันเตรียม
เนี่ย
อืม
แล้วก็เนี่ย
อืม
น้ำมันจะไม่เข้า ฝนมันไม่สาดนี้หรอก
อืมค่ะ อ๋อ
อ๋อ
เขาจะมีสองแนว
อ่าอ่า
แนวตั้ง
อืม
แล้วประกบซ้ายขวา
อืม ครับ
อันนี้แนวนอนพอฝนมามันก็จะลงมาอย่างนี้
อืม
มันไม่มีฝนไหนที่แบบ
อ๋อ
ครับฝนย้อน
ใช่
เออ
ไม่มีนอกจาก45 องศาถึง 30 องศา
อ่า เออ
อืม
เนี่ยคือบ้านที่เราเห็นนะ
ครับ
ถ้าเป็นช่องลมเขาก็จะทำอย่างนี้
อ๋อ
อืม
อืม
โอ้โหนี่ยุคไม่รู้กี่ปีที่แล้วนะเนี่ยดู
ไม่ทันเกิด
ลักษณะ เก่ามาก
ไม่ทันเกิด
ใช่
อืม
ไม่ทันเกิด
โอ้โหพอเข้ามาในวัดนี่ร่มรื่น
อืม
มัน
ใช่
ไออย่างกับที่จังหวัดอะไรที่เขาบอกว่าเดินเข้าไปในไอ้นั่นน่ะ
ร่มรื่น ครับ
ที่มีพญานาคก็มีอะไรเดินเข้าไปแล้วมันเลยเย็น
เออ
อันนี้ก็ลักษณะเดียวคือที่วัดเนี่ยต้นไม้เขาจะเยอะ
อืม
อืม
ใช่
เยอะ
เข้ามาแล้วร่มเย็น
ครับแล้วมันเป็นปูนเป็นไม้มันจะเย็น
อืม
นี่กูเห็นเป็นหลังคากระเบื้องนะ
ครับ
อืม
ที่เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้น
ครับ
มันจะชิดก็อย่างนี้นะ
อืม อ๋อ
อืม
<laughs> อย่างนี้
อืม
พระครูวิชัยคุณวุฒิ นะที่ เอ๊ะตรงนี้คือวัดสุวรรณารามใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
เหมือนเมื่อวานเราก็จะเห็นป้ายอยู่
อันนี้วางไว้ข้างนอกแล้วกัน
อย่างนี้เราข้างนอก
ใช่ถอดรองเท้า ปึ๊บ โอ้เอิญใส่รองเท้าแตะมา ชิลมาก
ใช่ ใช่
Thank you ไปเดี๋ยวเราไป ให้อาหารเต่า
ปลา เขาบอกว่าให้ที่ตรงไหนนะศาลานี่เหรอ อ๋อตรงนี้ได้เลย
อ๋อนี่
อ๋อตรงนี้ก็มีอาหารปลาเหมือนกัน
เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้ว ความชุ่มชื่นมาแล้วความชุ่มชื่นมาแล้ว
<laughs>
คุณบวชยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนบวชนั้นใช้หม้อสเตนเลสหรือว่าใช้ ไอ้นี่
อืม
ใช้ บาตรสเตนเลสหรือบาตรดำ
สเตนเลสนะ
เหรอ เคยเห็นเขามีบาตรสีดำๆเขาใช้ใบไอ้เนี่ยลม
อ๋อ
เหมือนลมปืนื
อ ม
เนี่ย ใบพิกุล
อ๋อ ห้ามตกปลาเออ
ที่ไหน
ปึ๊บ
ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเราก็โยน
เนี่ยคุณอยากจะให้มัน
โอ้
อุ้ย
สวยนะ
ตัวมันใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลยุ
ไม่ใช่ค ณอยากให้สวยนะ นี่ ไป คุณอยู่ทางนู้น
อ๋อ
มันกระจายคือนี่
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเราเนี่ย
สวยไหม อ่ะ นี่ตัวขาวนี่ ไม่ค่อยได้เห็นนะ
โอ้โห
นี่
อ๋อ
ให้เขาขึ้นมากินนี่ตัวขาวดูดิ
โอ้
ไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ
อืม เฮ้ย
นอน
<laughs> อ๋อ
ตัวใหญ่มาก
ครับ ก็เขตอภัยทาน
อืม
อ๋อ
เนี่ยถ้าเกิดคุณให้เห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
คุณจะได้ภาพสวย
เออ
อ๋อ
ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มาก
ครับ
ตัวใหญ่ยาวกว่าแขนเนี่ย
อันนี้มันเป็น อย่างถ้าเกิดแม่น้ำโขงก็เป็นปลาบึกอันนี้มันปลาสวาย
อ๋อ
เอาถือให้มา
อืมปรากฏว่าสะบัดไปสะบัดมากล้องหลุด
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> แล้วระวังนะแต่น้ำมันไม่เยอะไม่เท่าไหร่ถ้าน้ำเยอะเนี่ยถ้าเกิดคุณให้เผลอๆเนี่ยเขาดีดแล้วตกใจ
จึ๊บ
อ๋อ
จะหล่นน้ำได้
อ๋อเพราะมันแย่งกันใช่ไหมครับ
ครับมันจะดีดน้ำ
อืม
เห็นไหมสวยไหมเนี่ย มันไม่ใช่เหมือนหลอกปลาหรอกแต่เราอยากจะได้ภาพมันสวยๆด้วย
เห็น ในนี้มีเป็นร้อยตัวเลยมั้งครับเนี่ย
เฮ้ย
ถึงไหม
เกินคุณเอาแหเหวี่ยงไปคุณยกขึ้น
แล้วครับ ผมเห็นแล้วแบบโหทำไมมันเยอะขนาดนี้
หลายพันตัวเนี่ยดูสินะ แล้วพอหน้าผสมพันธุ์ทีนะเนี่ย
อืม อืม
เสียงมันจะคำรามทั้งคลองเลยนะ
โอ้โห
อ๋อเหรอคะ
เอิ้นดู
มีเสียงด้วยเหรอคะ
ถ้าเกิดคุณอยู่ในเรือเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าพอแล้วนี่เขาจะออกลูกมาแบบเล็กๆยิบยับยิบยับยิบยับเหมือนฝนตกเลย
อืม อ๋อมันเป็นเพราะว่าที่นี่มันเป็นเขตอภัยทาน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยโตเต็ม
แต่ถ้าเลยเขตแล้วก็โดนนะ
อ่ะถ้ามันว่ายออกไปนอกนี่โดน
โดน
อืม
เพราะว่าเขามีอยู่มีนักล่าอยู่หัวท้ายเขามีนักล่า
อืม คือถ้าทำทะลึ่งว่ายไปข้างนอกนี่โดนแน่
ครับก็คือหมดเขตแล้ว
เออ
<laughs> สิ้นเขต
เพราะฉะนั้นถ้ามันรู้จักรักตัวก็ต้องอยู่แถวๆเนี้ย
ต้องอยู่เนี่ยอยากจะรักตัวกลัวตาย
มันถึงได้ตัวขนาดนี้อันนี้เก็บไปใช้ซ้ำได้นะ
ครับ ฮะ
ฉันถึงได้ดูโหใหญ่แบบยาวแขนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อ๋อ
ดูดิอัน
ใช่
ตัวโคตรใหญ่
มันเห็นไหมใจมันนะพอมาไหว้พระตักบาตรให้อาหารปลามันก็ธรรมชาติในระยะเวลาที่มันสั้นๆ
ยังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวถ้ายังออกไปเห็นคนตกปลาอยู่ ออกไปพ้นเขตนี้นี่โดน
ก็เห็นอยู่ทางนู้นเขาก็เหวี่ยง
อืม
ทางนู้นก็มีปืนมันมีครบหมด
ใช่ใช่ผมเห็นทั้งปืนทั้ง
ทั้งปืน
เตรียมตัว
หน่วยล่า
อืม
เขาไม่ได้ติดไว้นี่ว่าเฮ้ยวัดสุวรรณเขาไม่ได้ติด
<laughs>
เธอไปโดน
ก่อนที่จะโดนขน
เออไปเดี๋ยวก่อน
หนีกันดีกว่า
เห็นไหมนี่หลังคานี่มันจะชีตนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ทรงเหมือนนู้นไหม
อ๋อทรงเหมือนกัน
อืม
เขาเรียกลอนอะไรไม่รู้มันมีชื่อลอนอยู่นะ
อืม
น่าจะทันฝนน่ะเนี่ย
ใช่ใช่ทัน
เมื่อวานนี้มาจอดอยู่ตรงนี้ซุ่มอยู่ตรงนี้
อ่า
<laughs>
จัก
รอดเหรอคะไม่น่ารอดนะ
ไม่มีรอดไม่รอด
ศาสตร์แน่นอน
อยู่ใต้ฟ้าหรือกลัวอะไร
อืม
เกิดอะไร
ถ้ามันเป็นแบบนี้หมดเลยวะ
อืม
เห็นไหม
เสียง
ถ้ามันแบบนี้ตลอด
อืม
ผมยังนึกเลยว่าจะกลับเลยไง
นั่นแหละสิ
ยัง เขาใช้ เกียร์กลับหน้ากลับหลังเดี๋ยวเราต้องฝึก
อืม สลับมั่งเอิญนั่งหน้า เฮ้ยแต่น้ำนี่อร่อยมากเลยครับ
ใช่หอม
น้ำไม่หอมมะพร้าวมากอันไหนอันนี้ของเฮีย
นะคะอันนี้ของเฮีย
ใช่
อ๋อ
มันมีเสน่ห์ของมัน
อ๋อค่ะ
พวกพืชพวกนี้
ข้าวตัง
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ถูก
อ่า ฮ่าฮ่า
ค่ะ <laughs> ดีค่ะ
ขอบคุณครับ
โด
เอ้ยยังอยู่นะครับ
เดี๋ยวก็นี้ดีกว่า นี่ข้าวกล้อง50
อืม
ผักไรซ์เบอร์รี่
นะเอิ้น
ข้าวกล้องก็น่าจะดีนะเหมือนข้าวตังเลย
นี่มีข้าวแต่ง
เออใช่ นี่ไงมีข้าวตัง นี่อะไร
ก็ใส่
อ๋อกล่องเฉยๆ
เอาอันนี้หนึ่งไหม
อันไหน เราว่าเราจะซื้อกล้วยตาก
อ๋อโอเคโอเคเอาดิ เออโอเค
กล้วยตากนี่น่าจะไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มเอาไว้ไปกินกับข้าวโอ๊ตเอาอะไรไหม
เอานี่หนึ่งแล้วกัน อืม
เออ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับไว้มีโอกาสเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ด้วยนะคะ
<laughs>
แล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ ไป โอ้โหมา ตั้งแต่มาถึงนี่ แล้วก็ ออกไป ไปเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยในแต่ละที่น่าจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้มั้ง เออ3 ชั่วโมงอ่ะน่าจะประมาณ3 ชั่วโมงได้ ถ้าใคร มีโอกาสนะครับหรืออยากลองมาเนี่ยลองมาดูได้เลย อยู่ที่อำเภอพุทธมณฑลนะครับ อยู่ที่ตำบล มหาสวัสดิ์ ก็คือบ้านศาลาดินนะครับมีจุด ขึ้นเรือมี คือเรือเนี่ยอย่างที่คุณพี่เขาบอกไว้อะมีทุกวันแต่ถ้าตลาดนัดที่เราเห็น ด้านหลังเนี่ยจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ยังไงก็ลองมาดูกันนะครับ